สาวเฮียต้อย
ขอบคุณค่ะ
ได้ได้เลยครับ
น้องสาวเฮียต้อย
ขอบคุณมากมากค่ะ เจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะ
ครับผม
มาอุดหนุนได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนมาเลือกได้เลยค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็น
ไม่
ใจดีมากมากเลยค่ะ
ลูกค้านะครับ ลูกค้ามาจากไหนนะครับ
จากกระบี่ครับ
มาจากพัทยา
กระบี่นะครับ คือมาไกลมากนะ
จังหวัดกระบี่ค่ะ
ครับ
ครับ คือเป็นไงครับการบริการของนากาชิ
บริการดีครับ
บริการดีประทับใจค่ะ
42,000 เท่าไหร่นะ
อ๋อครับผม
บริการดีประทับใจเลย
นะครับก็คิดว่าจะกลับมาซื้ออีกไหม
กลับมาครับกลับมาเพราะว่า
กลับมาแน่นอนแล้วก็จะบอก
กลับมาอีกแน่เลยครับ
คือบางทีน้องนะอาจจะเรามันเป็นคนใต้บางทีคำ
เพื่อนๆมา จะบอกเพื่อนๆมาแน่นอนค่ะ
อ๋อ
พูดนะ บางครั้งอาจจะ
ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
นะ
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับอ๋อ
ว่าสื่อสารแต่ว่าบอกว่า
บางคำมันไม่เหมือนกัน
อืม
จริงใจ
ครับผมครับ เอาเดี๋ยวพูดเป็นภาษาใต้บอกเพื่อนๆหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง
ก็วันนี้มาถึงแล้วกับ
ครับ
โรงงานนากาชิ
ครับ
ใหญ่โตติดตามมาตั้งนานแล้วย่าได้มานานเนี่ยนะครับแล้วก็เขาบริการดีประทับใจลองมาเลยนะครับเพื่อนๆ
ครับผม
คิดว่าที่ ต้องการเครื่องเสียงมีหลายจุดหลายขนาดครับ
อ๋อครับผม
สวยลูก
ครับครับครับ
ราคาก็เบา
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าผมมาซื้อเองครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นการส่งของของ ลูกค้าขับรถมาเองเลยนะครับนี่ เดินทางมาเองเลยมารับของเองที่หน้าบริษัทนะครับ อ๋อมาเยี่ยมลูกด้วยนะ
โรงงานเลยโรงงานเลย
ลูกชายพาไปเที่ยวมั่วตัวหมดเลย
อ๋อ อ๋อนี่มาเที่ยวด้วยใช่ไหม
เที่ยวไปดูหมูเด้งมา
มาเที่ยวด้วยมาซื้อของด้วย
มาตั้งหลายวันแล้ว
ไปดูหมูเด้งมาด้วย
อ๋อไปดูหมูดงหมูเด้งมาแล้ว
ค่ะหมูเด้งไปชลบุรี เด็กๆพาไป
เออ
อยากขัดใจเด็ก
ครับ
เด็กอยากไปเมืองโบราณก็สวย
อ๋อโอ้ไปเที่ยวหลาย
มาแล้วมาหลายวันแล้ว
โอ้เขาไปเที่ยวหลายที่แล้วอย่างเงี้ยไปเที่ยวหลายที่แล้ว
หลายที่แล้วครับหลายที่แล้ว
อ๋อนะครับ
เที่ยวจนเหนื่อยแล้ว
อ๋อเจอนานนะครับนี่ต้อย
2 ปีแล้วนะ
ทำไมมีเคล็ดลับยังไงดูแลตัวเองหน้าตาสดใสมากเลย
แล้วเอาอะไรเนี่ย
ตอนนี้บอกอายุได้ไหม
อ๋อได้ทำ
ถือใกล้ๆก็ได้ไง
ปีนี้ เฮียต้อยอายุ65แล้ว
โอ้ย
ทำมาตั้งแต่อายุ20ฝ่า
ครับผมเราก็เป็น
แรกๆ
เจ้าของบริษัทนากาชิครับเดี๋ยวแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
เป็นเจ้าของไป ก็เฮียต้อยเป็นเจ้าของ เฮียต้อยชื่อจริงนะ
ครับ
ชื่อจิรวัฒน์ดวงแก้วเป็นเจ้าของบริษัทนากาชิเลยนะ
ครับผม อืมนะ
ก็อยู่ที่เอกชัยซอย110นี่แหละ
ครับ
ก็ บอก ก็เฮียต้อยอ่ะ <laughs> ชื่อต้อย
ไม่ ผมมาหลายครั้งนะคือเจอเฮียบ่อยๆนะ
เดี๋ยวเฮียต้อยจะพาไปดูข้างหลังโรงงานก่อนแล้วกัน
อ๋อได้ได้ได้เดินไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวเอาข้างหน้าโรงงานก่อนก็ได้อันนี้ด้านหน้า
อ๋อ ไปดูข้างนอกนะครับเนี่ย
อย่างด้านหน้าเนี่ย
ครับ
เฮียต้อยจะจัดไว้จะทำไว้สองแบบอย่างชุดอย่างเงี้ย ถ้าทำส่งโรงแรม
อืม
โรงแรมเขาจะเอาเป็นชุดคาราโอเกะอย่างเงี้ยชุดโรงแรมก็คือจะเป็นเสียงกลางเสียงกลางที่ขายดีๆก็เป็นเสียงกลาง10ตัวนี้12นิ้ว
ครับผม
12นิ้วข้างในมี network นะ
อืม
ข้างในมี network เสียงดีก็ทีแรกทำมาสมัยนั้นช่วงโควิดทำมา ทำ network เองนะไม่คิดว่าเสียงที่กะไว้เสียงแค่ขนาดนี้ก็พอใจแล้ว แก้เองฮะแก้ไปแก้มามันเสียงมันดีเกินคาดฮะ
เสียงดีเกินคาดนะ
ก็ภูมิใจฮะ
ครับผม
ก็ เสียงดีเกินคาด
อันนี้ก็คือจัดเซตไว้เลยนะครับนะเนี่ยนะ
จัดเซตส่วนใหญ่โรงแรมเนี่ยอันนี้ตู้15นิ้วนะพี่พล
อ๋อครับผม
เนี่ยนะตู้15นิ้วแต่ตัวนี้จะใช้ดอกพิเศษหน่อย
ครับผม อืม
ดอกแม่เหล็กใหญ่นะเป็นดอกทุกอย่างต้องเป็นแบรนด์นากาชิหมดเลย
ครับผม ครับผม
ทุกตัวฮะต้องเป็นแบรนด์นากาชิหมดเลยฮะก็ ของนากาชิก็จะต้องมีมอก
อืมนะครับ
อย่างมอกอย่างเงี้ยอย่างคือ อย่างอันนี้ไม้อันนี้ไม้
ครับ
อย่างอันนี้ไม้ตัวใหม่ อย่างไม้นี่ก็ต้องมีมอกนะท
นะครับผมก็คือมีมอกมาตรฐานนะครับ
ุกทีมต้องมีมอก ต้องทุกตัวนะของ ไอ ของนากาชิต้องมีมอกหมดฮะ
ครับผม
อย่างมิกมึกอะไรมิกอันนี้ก็ มิกก็ต้อง ตัวนี้เป็น นะเป็นมิกนี่ของนากาชิ
ครับผม
กล่องเหล็กนะ ตัวนี้จะเป็นกล่องเหล็กกล่องเหล็กก็ตัวใหม่
อืม คือของเราก็เน้นมอกนะครับมอกก็คือต้องมีมาตรฐานนะครับ
นอกต้อง แล้วก็ต้องเช็คเองอะไรเองฮะ
ครับ
บางทีอะไรที่ ไม่ดีก็ต้องเอามาปรับปรุงแต่ลูกค้าติได้นะติไอของนากาชินี่ติได้ทุกอย่างต้องติ
อ๋อ
เพื่อเฮียต้อยเอามาปรับปรุงฮะ
อ๋อครับผมครับ
ขอให้ตินะมีอะไรติได้เลยฮะติ ไอ้ถ้าตินะเฮียต้อยจะชอบ
อ๋อ
อย่างชุดอย่างจับเป็นชุดๆนะเนี่ย
ครับ
อย่างนี้ก็ชุดในโรงแรมเขาก็เลือกได้นะอย่างเงี้ยตามบ้าน
อ๋ออัน นี้คือเราจัดเซตไว้ให้ลูกค้าดูว่าเราจะจัดแบบนี้นะ
จัดไว้ให้ลูกค้า จัดนี้แต่ทีวีลูกค้ามีอยู่แล้วแต่ลูกค้าเอาเป็นชุดไปถึงก็
อ๋อ คือ เหมือนกับว่าเราประกอบไว้เพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าเออเราจะต้องจัดแบบนี้เนาะ
เห็นว่าอย่างเงี้ยทั้งชุดมีลูกค้าไปเปิดได้เลยอันนี้สายที่ไปเสียบทีวีเมื่อกี้ไม่ได้เปิดทีวีไม่ให้ดู
อืม ครับ ครับผม อืม
เสียบเชื่อมต่อทีวีได้เลยฮะ
อ๋อครับอันนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็
ไปถึงก็ไปเชื่อมต่อพร้อมสายพร้อมเปิดเลยฮะ
ครับผม
พร้อมสายพร้อมเปิดตัวนี้ก็ภายหน้าถ้าลูกค้าชอบเสียงเล็กๆพุ่งๆ
อืมก็เป็น
ก็เป็นคอลัมน์
คอลัมน์นะครับเนี่ยตัวนี้กำลังฮิตเนี่ยกำลังสวยเลย
คอลัมน์ 4 นิ้ว คอลัมน์
อืม
ถ้าลูกค้าชอบเสียงใหญ่ๆก็ต้องเป็นตู้แบบนี้จะได้เสียงกว้างๆใหญ่
ครับ อืม
ได้เสียงกระจาย
ครับผม
แต่สินค้าทุกตัวนะลูกค้า สินค้าทุกตัวก็ต้องรับประกัน รับประกันให้ลูกค้า1 ปีเลยนะก็รับประกันหมดทุก1 ปีเลยยกเว้นดอกนะ
ครับผม
จะมีอะไรต้องบอก ก็ต้องบอกลูกค้าตรงไปตรงมาฮะ
ครับผม
ทุกตัวเลยนะจะรับประกัน นะแบรนด์นากาชิจะต้องรับประกันให้ลูกค้า1 ปี1 ปีเลยนะก็
เนี่ยครับเป็นชุดของนากาชิเลยนะครับ
ยกเว้นเรื่องดอก อันนี้เป็นชุด นะหรือว่าลูกค้าจะเอาเป็นโรงแรมคนส่วนใหญ่เขาก็อยากเอาเป็นชุดพวกเนี้ย ชุดที่ทำส่งโรงแรมนะ
ครับ
ทำส่งโรงแรมก็จะเอาเป็นชุดพวกเนี้ย อันนี้จะเป็นตู้แขวนอันนี้เป็นทรงเจบิน อันนี้เป็นไม้อัดนะ
ครับ
เป็นไม้อัดตัวนี้เป็นโครงหล่อ
อืม
โครงหล่อตัวนี้พวกนี้เป็นโครงหล่อหมดฮะตู้ผงตู้แขวนจะเป็นโครงหล่อ
อืมคืออันนี้ก็ต้องแล้วแต่ลูกค้าต้องการใช่ไหมครับโครงหล่อโครงปั๊มเนี่ย
ใช่ใช่แต่ก็ถ้าลูกค้า มาที่โรงงานลูกค้าสามารถเลือกได้มีให้ลูกค้าเลือกทุกอย่าง
อ๋อทั้ง
ทุกอย่างที่ลูกค้าจะเลือกฮะ
ไม้อัด
ไม้อัดไม้อัดแท้หรือไม้เนื้อแข็ง
แท้หรือว่า อืมนะ
แต่ ไม้เนื้อแข็งมันก็ตากฝนไม่ได้ทำไมเทียต้อยถึงได้เรียกไม้เนื้อแข็งรู้ไหม
อืม อืม
เพราะไม้เนื้อแข็งเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูไม้เนื้อแข็งเทียต้อยทำไปให้พวกที่สุราษฎร์ทำมาเป็นไม้ทั้งหลายแหล่
ครับผม ครับ
ไม้มะขามไม้อะไรที่เศษไม้
อ๋อ ครับ
มาบดแล้วก็เคลือบ
ครับผม
ตัดเปลืองตัดจะตัดยากหน่อยเพราะมันแข็งเปลืองใบมีดหน่อยเฮียต้อยถึงได้เรียกไม้เนื้อแข็งไง
อืม
แต่มันตากฝนไม่ได้เท่านั้นเอง
เออแต่ราคาก็จะเบาๆลงมา
ราคาก็ต่ำลงมา
อ๋อนะครับ
ถ้าไม้อัดนี่ อย่างคนต่างจังหวัดทั่วๆไปเขาเรียกเป็นไม้จริงหรือเปล่า
<laughs>
ภาษาอะไรบางคนเขาเรียกเป็นไม้จริง
เดี๋ยวนี้มันเยอะเฮียมันเยอะคือพูดง่ายๆว่าถ้าเราอยากได้ประเภทไหนเราก็แจ้
ใช่ใช่บอกเพราะพวกนี้เป็นไม้อัดหมดฮะ
งเรานะ ครับผม
อันนี้เป็นโครงหล่อถ้าโครงหล่อนะลูกค้าถ้าโครงหล่อพี่พศ
ครับ
โครงหล่อทางโรงงานเนี่ยจะติดสติ๊กเกอร์ไว้
อ๋ออันนี้คือสัญลักษณ์นะครับว่า
สัญลักษณ์โครงหล่อถ้าเป็นโครงหล่อสองชั้น
อ๋อ เนี่ยนะ เออ
ถ้าเป็นแม่เหล็กสองชั้นเดี๋ยวจะต้องอย่าให้ดูถาเป็นแม่เหล็กสองชั้นก็จะติดสติ๊กแดงๆไว้สองดวงก็คือ
ครั้บ อ๋อ
จะรู้กันในโรงงาน
จะรู้ว่าอันนี้คือโครงหล่อเนาะ
โครงหล่อจะติดไว้อย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ติดเลยก็จะเป็นโครงปั๊ม
นะครับ ครับผมนะ
นะลูกค้าจะใส่ rack ลูกค้าจะให้ใส่ rack ประกอบเป็น rack เป็นเรียบร้อยลูกค้าก็บอก
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นเซต
เป็นเหล็กเป็นชุด
เป็นชุดสำหรับพร้อมเปิดเลยนะครับ
อันนี้ก็พร้อมเปิดเลยพร้อมสาย
อืม
ทางโรงงานก็จะต่อสายไว้ให้เรียบร้อยเลยไปถึงลูกค้าก็ไป
ครับ พร้อมเปิดได้เลยนะคื
พร้อมเปิดได้เลย
อเขา คือเราจะต่อสายต่ออะไรไว้เรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ใช่ต่อให้เรียบร้อยเลยไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่
ชุดตู้แฝด
ตัว ตัวนี้เป็นตู้แฝนที่ทางโรงแรมเขาสั่ง
อื้อหือ
เป็นชุดแฝนตัวนี้เฮียต้อยทำอย่างดีเลยนะตัวนี้ขายหมื่นฝ่าต่อใบเลยฮะ
สวยสวย สวยเลยนะเนี่ย
เนี่ยใส่โครงหล่อใส่ เคยเปิดให้ลูกค้าดูแล้วลูกค้าลองดูที่ว่าในคลิปนะในคลิปแบบมี
ครับผม
เด็กเขาลงเคยเปิดให้ลูกค้าดูแล้วนะ
ครับก็
ตอนนี้ต้อยถ้าเกิดทำพวกนี้นะทำก็ทำดีไปเลย
ครับผม
อย่าไปทำแบบ กักกัก ทำก็ทำดีไปเลยฮะ
ครับผม
จะมีหลายแบบให้เลือกดีก็ดีเลยกลางๆ
ครับ
ลองลงมาก็เป็นพวกตู้โรงแรมพวกเนี้ย ชุดนี้จะเป็น ชุดไม้อัด เป็น18โครงหล่อแม่เหล็กชั้นเดียวนะ
ยังบึ้มเลยเฮียเนี่ย
ตัวนี้เป็นโครงหล่อ
โอ้โห
นี่ไงเป็นอันเนี้ยเขาจะเรียกเป็นไม้จริงป่ะ
สวย เออนี่เดี๋ยวจะให้ดูเออนี่
อันนี้ก็ไม้อัด20มิลเดี๋ยวต้อยใช้ไม้20มิลทำ
ครับ ใช่อันนี้คือให้ดูนะให้ลูกค้าดูนะครับ
แต่เจต้อยจะเอาเป็นไม้เนื้อเอาเป็นไม้เนื้อแน่นๆนะเป็นไม้
ครับ
A ไม้เกรด A บวกเลย
ครับ
คือโรงงานที่จะมาส่งเนี่ยก็ต้องคัดมาส่ง
อืม
คือลูกค้ามันอย่างนี้เดี๋ยวต้อยจะบอกส่วนตัวเฮียต้อยเป็นช่างนะ จะบอกลูกค้าอย่างว่าการเอาไม้มาทำตู้เนี่ย
อืม
ไม้ยี่ห้ออะไรก็ได้ขอให้เป็นเกรด
อืม
A
ครับผม
และให้เป็นเนื้อแน่นๆ
อืม
เสียงเหมือนกันฮะเสียงเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดฮะ
ใช่ใช่ คือ หลายๆที่อาจจะอ้างเกรดนั้นเกรดนี้นะแต่ของเราก็คือแบบอย่างเอาเกรดเอเลยนะ
เกรด A ฮะคือเกรด
เออ
A ไม่จำเป็นต้องยี่ห้ออะไรฮะแต่ขอเป็นเกรด
ครับผม
A นะลูกค้าจะต้องมีอะไรก็แนะนำบอกไปตรงๆแนะนำด้วยแล้วก็ส่วนตัวแล้วเป็นช่างไงจะรู้ว่า
เออ บอกตรงๆไปเลยนะ ครับ ครับ
เอาไม้เกรด A เนื้อแน่นๆน่ะตัดมานี่จะรู้เลยนะถ้าตัดมาเนี่ยการตัดเนี่ยก็จะรู้ว่าไม้เนื้อแน่นไม่แน่นถ้าเกรด A เนื้อมันจะแน่น
ครับ อ๋อครับ เนื้อมันจะแน่นปึ๊ก
ถ้าไม่ใช่เกรด A นะมันจะมีเหมือน มีรู มีมันรู้ว่ามันไม่แน่นนะฮะนั่นเนื้อแน่นไม่แน่น
ครับ
ชุดนี้ก็เป็นชุดที่หลวงพ่อจะจองเยอะ
โอ้โหนี่
ตอนนี้ออกพรรษาหลวงพ่อสั่งจองเยอะฮะ
โอ้โหนี้สวยเนี่ย
เป็นชุด18โครงหล่อกลาง 15 นะเป็นกลาง15เป็นกลางโรงแรมฮะหลวงพ่อก็จะจองเยอะ
18 โค้งหล่อนะครับ โอ้เดี๋ยว
จองเยอะเลยฮะ
ให้ FC ดูใกล้ๆหน่อยนะครับสวยสวยกุ
ใช่
splitter อย่างดีครับ
ถ้าจะตัวข้างในมี network นะ15 แล้วก็ดอกปากเป็นปากแต่นะเป็นปากแต่แม่เหล็กเป็นชุดที่
ครับผม ของนากาชินะครับ
หลวงพ่อสั่งจองเยอะอันนี้ก็ค้างหลวงพ่อไว้หลายสิบชุดก็ต้องทยอยไปส่งฮะหลวงพ่อออกพรรษาต้องส่งให้ทัน
8 นิ้วโครงหล่อนะครับท่านผู้ชม
นะเป็นชุดก็จะจัดชุดให้อย่างนี้ฮะจะจัดชุดให้ ไม่ใช่จัดเฉพาะตู้นะก็จะจัดชุดให้เป็น ใส่ rack ให้เรียบร้อย
อ๋อนี่นะ
power 2ตัวแล้วก็ cross แล้วก็มีไมค์ให้เสร็จเรียบร้อยนะไมค์ก็ไมค์ตัวท็อปเลยนะ
ครับ
มีปลั๊กไฟมี rack มี mix ให้เรียบร้อย
นี่
ไปถึงก็ไปต่อได้เลยแต่ลูกค้าจะเอาใส่ให้จะให้ทางโรงงานใส่เป็นตู้ rack นะจะเป็นตู้ rack
อ๋อใส่
จะเป็นตู้ rack อย่างนี้ก็ได้แล้วลูกค้าก็เพิ่มตังค์จะเป็นตู้
อ๋อ
rack ข้างในใส่ mix
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตู้ rack ก็ลูกค้าเลือกได้นะจะให้ทำแบบไหน
ลูกค้ามาปรับแต่งที่นี่ได้เลยนะเนี่ย
เนี่ยมาจะให้ใส่ตู้ใส่ล้อ ใส่ขนาด
ใส่ขนาดไหน
10U 12U 16U
เออ อยากได้กี่ยูก็มาเลือกที่นี่นะ
แต่ที่อันนี้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือ
อ๋อครับ
นี่ตัวนี้ก็ของหลวงพ่อหมด
โอ้โหอันนี้จัดชุดเลย
<laughs> เนี่ยหลวงพ่อเขาสั่งไว้ทำไว้
โอ้โหนี่